สวัสดีครับ ผมนายกีรติ วิหก รหัสนักศึกษา 624104004 หมู่เรียน 62/25 ครับ วันนี้ผมจะมาส่งงานวิชาอาจารย์ไผ่ อาจารย์อนบ เรืองมณีครับ เรื่อง Augmented Six หรือ Aug Six นะครับ
ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Augmented Six นะครับ Augmented Six หรือ Aug Six นะครับ คือการนำคอร์ดที่ 4 มาส่งเข้าคอร์ดที่ 5 แบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ 1 อิตาลี 2 ฝรั่งเศส 3 เยอรมันนะครับ ซึ่งจะมีทั้งทาง major และ minor นะครับ Aug Six ในทางอิตาลีนะครับ ให้นับขึ้นไป 4 ตัวจากคีย์จากโน้ตจากตัวโน้ตจากคีย์เพลงที่เราเลือกนะครับ เช่น ผมยกตัวอย่างคีย์ C นะครับ นับขึ้นไป 4 ตัวจะได้ C D E F จะได้ตัว F นะครับ ในคอร์ดฟาลาโดหรือ F A C นะครับ แต่ในทางอิตาลีนะครับ หรือ It 6 นะครับ ต้องเพิ่มตัวที่ 1 ครึ่งเสียง และลดตัวที่ 3 ครึ่งเสียง จะได้ฟา sharp A flat แล้วก็ C 2 C 2 ตัวนะครับ คือฟา sharp A flat C C Aug Six ในทางฝรั่งเศสนะครับ ให้นับขึ้นไป 4 ตัวเช่นเดียวกันกับอิตาลีนะครับ จากคีย์เพลงที่เราเลือก เช่น ผมยกตัวอย่างคีย์ C เหมือนเดิมนะครับ C major ครับที่ผมยกตัวอย่างมาคือคีย์ C major นับขึ้นไป 4 จะได้ตัว F เหมือนเดิมนะครับ ในคอร์ดฟาลาโดนะครับ แต่ในทางฝรั่งเศส ก็ต้องเพิ่มตัวที่ 1 ครึ่งเสียง และลดตัวที่ 3 ครึ่งเสียงเช่นเดียวกัน แต่ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวที่ 2 ของคีย์คือตัว D นะครับ จะได้ฟา sharp A flat C D Aug Six ในทางเยอรมันนะครับ ให้นับขึ้นไป 4 ตัวโน้ตเช่นเดียวกันนะครับ จากคีย์เพลงที่เราเลือกก็จะได้ตัว F เหมือนเดิมนะครับ ผมยกตัวอย่างคีย์ C นะครับ จะได้ตัว F เหมือนเดิม จะได้ฟาลาโดนะครับ แต่ในทางเยอรมัน ต้องเพิ่มตัวที่ 1 ครึ่งเสียง และตัวที่ 3 ครึ่งเสียง และจะเปลี่ยนตัวที่ 2 จากคีย์นะครับ ตัวสุดท้ายครับ ให้เป็นตัวที่ใส่ให้แต่จะใส่ตัวที่ 3 ของคีย์แทนนะครับ จะได้ฟา sharp A flat C แล้วก็ E flat ครับ ตัวที่ 3 ของคีย์จะลดครึ่งเสียงครับในทาง major และนี่คือตัวอย่างนะครับ ในคีย์ที่ผมยกตัวอย่างมาครับ คือในคีย์ C major นะครับ ต่ออันนี้นะครับ ต่อไปผมจะพูดถึงในทางคีย์ minor นะครับ ที่ผมยกตัวอย่างมาคือ A minor ครับ ในทางคีย์ minor นะครับ จะไม่ค่อยต่างจาก major สักเท่าไหร่นะครับ ตัวที่ 1 ก็จะเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่ 1 จะเพิ่มขึ้นมาครึ่งเสียงนะครับ ส่วนตัวที่ 3 เราจะไม่ลดนะครับ เพราะทาง minor มันจะลดอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ตามรูปที่ผมยกตัวอย่าง เราแค่ไม่ลดตัวที่ 3 นะครับ เพราะตัวที่ 3 มันลดอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปลดอีกนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาพูดถึง non chord tone นะครับ non chord tone คืออะไรครับ non chord tone คือโน้ตนอกคอร์ดนะครับ ซึ่งเราเอามานำมาใส่ในเพลงเพื่อให้เพลงมันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นที่ผมทำตัวหนังสือสีแดงนะครับ คือ non chord tone นะครับ ใส่ใน four part นะครับ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะมีหลาย ๆ แบบต่างกันไปนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ แบบที่ยังไม่ได้ใส่ non chord tone และ Augmented Six นะครับ ซึ่งผมยกตัวอย่างของเพลงของผมคือคนเก็บฟืนนะครับ ของคาราบาวนะครับ ไปฟังกันเลยครับ ครับ และนี่คือตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างแบบที่ใส่ Non Chord Tone และ Augmented Six นะครับ ผมยกตัวอย่างมา 8 ห้องนะครับ ไปฟังเลยครับ ครับและนี่คือตัวอย่างที่แบบใส่นากระโทนและออกซิกนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู ตัวอย่างเพลงเต็มเพลงกันเลยนะครับ